สวัสดีท่านผู้ปกครองทุกท่านและสวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูอรนุช สวรสในวิชาคณิตศาสตร์ เอาละค่ะ วันนี้คุณครูอรนุชจะมาสอนเด็กๆเกี่ยวกับเรื่องการบวกเลขสองหลัก การบวกเลขมากกว่าหนึ่งหลักนะคะ ให้นำหลักหน่วยวางตรงกันเสมอ เช่น สิบห้าบวกหก เด็กๆดูนะคะ สิบห้าบวกหก หลักหน่วยของเลข สิบห้า คือเลขอะไรคะ เลขห้า เลขหกก็จะอยู่ในหลักหน่วย เด็กๆก็จะต้องเขียนเลขหกกับเลขห้าให้ตรงกัน หรือ สามสิบสองบวกสิบห้า หลักหน่วยของเลข สามสิบสอง คือเลขอะไรคะ เลขสอง แล้วหลักหน่วยของเลข สิบห้า คือเลขอะไรคะ เลขห้า เด็กๆก็จะต้องเขียนเลขสองกับเลขห้าให้ตรงกัน แล้วหลักสิบของเลข สามสิบสอง คือเลขอะไรคะ เลขสาม หลักสิบของเลข สิบห้า คือเลขอะไรคะ เลขหนึ่ง เด็กๆก็จะต้องเขียนให้ตรงกันนะคะ เขียนตัวเลขให้ตรงกัน มาพบกับตัวอย่างที่หนึ่งเลยนะคะ สิบสองบวกสาม ครูอรนุชได้ทำตารางแยกหลักสิบกับหลักหน่วยไว้ให้เด็กๆดูแล้วนะคะ เด็กๆจะได้เข้าใจได้ง่ายขึ้น เรามาแยกตัวเลข สิบสอง ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ หลักสิบของเลข สิบสอง คือเลขอะไรคะ เลขหนึ่ง แล้วหลักหน่วยของเลข สิบสอง คือเลขอะไรคะ เลขสาม แล้วเลขสามล่ะคะ อยู่ในหลักอะไร หลักหน่วย อ่ะ เดี๋ยวเราลองมาหัดบวกไปพร้อมๆกันเลยนะคะ การบวกบวกได้สองวิธี วิธีที่หนึ่ง ให้เด็กๆเอาเลข สิบสอง ไว้ในใจ แล้วชูนิ้วขึ้นมากี่นิ้วคะ สามนิ้ว และให้เด็กนับต่อไป สิบสอง แล้วไปอะไรคะ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า อ่ะ ก็จะได้คำตอบ สิบห้า ต่อไปวิธีที่สอง เราจะบวกทีละหลัก โดยเราจะเริ่มบวกที่หลักหน่วยก่อนนะคะ เช่น สองบวกสาม เอ๊ะ เราจะเอาเลขอะไรไว้ในใจล่ะคะ เราก็ต้องเอาเลขมากไว้ในใจ แล้วเลขมากคือเลขอะไรล่ะ ก็คือเลขสาม เราจะเอาเลขสามไว้ในใจ แล้วชูนิ้วขึ้นมากี่นิ้วคะ สองนิ้ว สามแล้วไปอะไรคะ สี่ ห้า ได้คำตอบที่เลขห้า เด็กๆก็ต้องเอาเลขห้าเนี่ยนะคะ มาใส่ให้ตรงในหลักหน่วย ส่วนหลักสิบ เลขหนึ่งมีตัวบวกไหมคะ ไม่มี เอ๊ะ เราจะทำไงดี เราก็ดึงเลขหนึ่งลงมา อ่ะต่อไปเป็นตัวอย่างที่สองเลยนะคะสิบห้าบวกสี่อ่ะคราวนี้จะให้เด็กๆแยกหลักสิบหลักหน่วยแล้วนะคะหลักสิบของเลขสิบห้าคือเลขอะไรคะเลขหนึ่งแล้วหลักหน่วยของเลขสิบห้าคือเลขอะไรคะเลขห้าแล้วเลขสี่ล่ะอยู่ในหลักอะไรคะหลักหน่วยอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มบวกกันในวิธีที่หนึ่งเลยนะคะวิธีแรกเราก็จะเอาเลขอะไรไว้ในใจจะเอาเลขสิบห้าไว้ในใจแล้วชูนิ้วขึ้นมากี่นิ้วคะสี่นิ้วแล้วให้เด็กๆนับต่อไปสิบห้าแล้วไปอะไรคะสิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าเห็นไหมคะคำตอบที่ได้ก็จะได้เลขสิบเก้าแต่วิธีที่สองล่ะคะวิธีที่สองเราจะบวกแบบนี้เราก็จะบวกทีละหลักนะคะโดยให้เด็กๆเนี่ยเอาเลขห้ามาบวกกับเลขสี่เราจะเอาเลขอะไรไว้ในใจดีนะเลขห้าไว้ในใจแล้วชูนิ้วขึ้นมากี่นิ้วคะสี่นิ้วและให้เด็กๆนับต่อไปห้าแล้วไปอะไรคะหก เจ็ด แปด เก้าเราก็จะใส่เลขเก้าไว้ในหลักหน่วยก่อนนะคะส่วนหลักสิบเลขหนึ่งไม่มีตัวบวกเราจะทำไงดีแล้วก็ดึงเลขหนึ่งลงมานั่นเองต่อไปตัวอย่างที่สาม ยี่สิบหกบวกสิบสามคราวนี้คุณครูอรนุชจะให้เด็กๆแยกหลักสิบหลักหน่วยเองแล้วนะอ่ะเด็กๆลองหัดแยกหลักสิบหลักหน่วยของเลขยี่สิบหกดูสิคะได้ไหมเอ่ยอ่ะหลักสิบของเลขยี่สิบหกคือเลขอะไรคะเลขสองแล้วหลักหน่วยของเลขยี่สิบหกคือเลขอะไรคะเลขหกแล้วสิบสามล่ะหลักสิบของเลขสิบสามคือเลขอะไรคะเลขหนึ่งแล้วหลักหน่วยของเลขสิบสามคือเลขอะไรคะเลขสามเอ๊ะแล้วเราจะบวกแบบเนี้ยเด็กๆดูนะในข้อเนี้ยตัวเลขเยอะไหมคะเยอะตัวเลขเริ่มมากเราจะบวกโดยใช้วิธีที่หนึ่งได้ไหมคะให้เด็กๆเอายี่สิบหกไว้ในใจแล้วชูนิ้วขึ้นมากี่นิ้วสิบสามเอ๊ะนิ้วเรามีแค่กี่นิ้วคะสิบนิ้วไม่พอแน่ๆเลยดังนั้นในข้อนี้เด็กๆจะใช้วิธีการบวกแบบวิธีที่หนึ่งไม่ได้นะคะเราจะใช้วิธีการบวกแบบวิธีที่สองโดยเราจะต้องบวกทีละหลักนะคะอ่ะเรามาเริ่มบวกกันเลยนะคะหลักหน่วยก่อนนะเราจะบวกหลักหน่วยก่อนก็เอาหกมาบวกกับสามเราจะเอาเลขอะไรไว้ในใจคะเลขหกใช่ไหมคะแล้วเอาเลขหกไว้ในใจแล้วชูนิ้วขึ้นมากี่นิ้วสามนิ้วแล้วนับต่อไปหกแล้วไปอะไรคะเจ็ด แปด เก้า เด็กๆก็ใส่เลขเก้าให้ตรงกับหลักหน่วย แล้วเราย้ายมาบวกหลักสิบกัน สองบวกหนึ่ง เอาเลขอะไรไว้ในใจดีคะ เอาเลขสองไว้ในใจ แล้วชูนิ้วขึ้นมากี่นิ้ว หนึ่งนิ้ว ให้เด็กๆนับต่อไป สองแล้วไปอะไรคะ สาม แสดงว่า ยี่สิบหก บวก สิบสาม คำตอบที่ได้คือ สามสิบเก้า อ่ะ ไปข้อต่อไป ตัวอย่างที่สี่ สามสิบสาม บวก ยี่สิบห้า ให้เด็กๆแยกหลักสิบหลักหน่วยเองเลย แยกเสร็จแล้วใช่ไหมคะ อ่ะ หลักสิบของเลข สามสิบสาม คือเลขอะไรคะ เลขสาม แล้วหลักหน่วยของเลข สามสิบสาม คือเลขอะไรคะ ก็เลขสาม แล้วหลักสิบของเลข ยี่สิบห้าล่ะคะ คือเลขอะไร ก็คือเลขสอง แล้วหลักหน่วยของเลข ยี่สิบห้า คือเลขอะไรคะ เลขห้า เอาละค่ะ ให้เด็กๆมาบวก มาบวกพร้อมกันเลยนะคะ แต่เราจะใช้วิธีการบวกทีละหลักก่อนนะคะ สามบวกห้า เอ๊ะ สามบวกห้า เอาเลขอะไรไว้ในใจดีนะ เอาเลขห้าไว้ในใจ แล้วชูนิ้วขึ้นมากี่นิ้วคะ สามนิ้ว แล้วให้เด็กๆนับต่อไป ห้าเราไปเลยคะ หก เจ็ด แปด เด็กๆก็ต้องใส่เลขแปด ให้ตรงกับหลักหน่วยนะคะ ต่อไปเราย้ายไปบวกหลักสิบกัน เอ๊ะ สามบวกสอง เอาเลขอะไรไว้ในใจดีคะ เอาเลขสามไว้ในใจ แล้วชูนิ้วขึ้นมากี่นิ้ว สองนิ้ว สามแล้วไปอะไรคะ สี่ ห้า แสดงว่า สามสิบสาม บวก ยี่สิบห้า คำตอบที่ได้คือ ห้าสิบแปด เอาละค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับวิธีการบวกนะคะ ต่อไปคุณครูอรนุชก็มีเพลงมาร้องให้เด็กๆฟังด้วยนะคะ อ่ะ ชื่อเพลงว่าเพลงเลขบวก เด็กๆฟังคุณครูอรนุชร้องเพลงไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เลขบวกเป็นอย่างไร บวกค่าให้เพิ่มขึ้นมา มีห้าบวกกับห้าเพิ่มขึ้นมาเป็นสิบเอ่ย เพิ่มขึ้นมาเป็นสิบเอ่ย เห็นไหมคะ เพลงของคุณครูอรนุชไม่ยากเลย เด็กๆสามารถหัดร้องได้เองได้ที่บ้านได้เลยนะคะ เอาละค่ะ วันนี้ก็จบไปแล้วเกี่ยวกับการบวกนะคะ แล้วเรามาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ เดี๋ยวมาดูซิว่าคุณครูอรนุชจะมี เรื่องอะไรมาสอนเด็กๆ เอาละค่ะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย